สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อเขาใช่เนื้อคู่เราไหม จริงๆอยากให้โฟกัสไปที่คนมีแฟนหรือคนที่คุยแบบจริงๆจังๆอะเราไม่อยากสนับสนุนในพวกคนที่แอบชอบรักข้างเดียวหรือว่า หรือว่ายังไม่ได้แบบมีวี่แววว่าใจจะตรงกัน ยังอยากให้แบบอย่าพึ่ง เออ มีให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามใบนี้นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งไพ่ใบนี้โดดเด่นในคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอังคาร แล้วก็ เออจริงๆแล้วความสัมพันธ์มันเหมือนลิ้นกับฟันมากเลยอะ มันเป็นคนที่แบบศัตรูเหรอ ถ้าเธอเป็นไฟฉันจะเป็นน้ำมัน เอ่อ ช่วงนี้มีใครที่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ติดในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง การสู้ไม่ถอย กำลังคิดเยอะคิดมากในเรื่องความสัมพันธ์ กำลังเครียดเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่าคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการมี conflict เอ่อ มีความเข้ากันไม่ได้ มีความแตกต่างกัน หรืออยู่ด้วยกันทีไรก็ทะเลาะปะทะกันทุกทีเลย มีไหม เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งกับเขาที่เรานึกถึงหน่อยนะ The Chariot The Lover อืม สิบดาบ หนึ่งถ้วย The Sun เอ่อ เมถุน กรกฎ สิงห์ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม จริงๆแล้วอะ สิบถ้วย เป็นครอบครัวกันแล้วป่ะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยากให้เป็นครอบครัว ความสัมพันธ์นี้อะโดดเด่นในเรื่องระยะทางคนที่อยู่ไกลกัน คนที่มีความต่างกัน คนที่มีอายุต่างกัน ไม่ว่าจะต่างกันในเรื่องชาติศาสนา อายุนิสัย ไลฟ์สไตล์ วิถีการใช้ชีวิตได้เลย ระยะทางไกลก็ได้ ไกลแบบอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละซีกโลก ได้หมดเลย แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยตกอยู่ในห้วงความรัก กำลังมีความรัก กำลัง in love รัก รักมากๆเลยแหละ มีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะได้รับความสดใส ตัวเขาเองมีความเป็นเด็ก หรือตัวเราเองอยู่ด้วยแล้วทำให้อยู่กับเขาอะ แล้วทำให้ตัวเราเองมีความเป็นเด็ก ดึงความเป็นเด็กในตัวเราเองออกมา เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นใหม่ มันมีความสุข แต่ไม่รู้ว่ามันติดในความ toxic เรื่องอะไร ต่างคนต่างยังมีกำแพงในเรื่องความรักหรือเปล่า ยังไม่ได้เปิดใจให้กันขนาดนั้น หรือว่า ที่ผ่านมากองที่หนึ่งอะเจ็บในเรื่องความรักมาเยอะ และที่มาดูกองเนี้ย ที่มาดูหัวข้อเนี้ย เพียงเพราะว่าอยากรู้ว่าตัวเราเองจะช้ำอีกหรือเปล่า มันจะได้ทำใจไว้ คือณวันเนี้ยกองที่หนึ่งอยู่เหนือดราม่าอยู่เหนือความ toxic และเหมือนแบบ เอามาเหอะ จะ toxic แค่ไหนก็ก็จัดมาเหอะ ฉันฉันชินไม่โดนไม่เฉียดใจฉันหรอก เพราะว่าฉันอยู่เหนือสิ่งพวกนี้ละ ฉันทนโดนมาจนจนแบบ อาจจะไม่รับรู้แล้ว ฉะนั้นความสัมพันธ์ของกองที่หนึ่งก็จะเป็นอะไรที่โดดเด่นในเรื่องความรักการเริ่มต้นใหม่การมีความสุขประมาณนี้ เอ่อมีใครสักคนหนึ่งที่ทำงานไกลหรือว่าต้องเดินทางในเรื่องการทำงานตลอดเวลาก็ได้ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เอ่อคนเกิดวันพฤหัส กรกฎ อังคาร พิจิก แล้วก็คนเกิดลัคนาราศีมังกร คนที่ มีความเป็นแม่ใจร้อน <laughs> เอ่อ เดี๋ยวไปดูกันว่านึกถึงหน้าเขานะคะว่าเรากับเขาอะ คู่กันไหม ใช่คู่กันไหมแล้ว อยากจะบอกว่าจริงๆอะคนเรามันเกิดมาไม่ได้มีคู่คนเดียวเนาะก็เลยไม่อยากให้โฟกัสไปที่ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าคำทำนายบอกว่าไม่ใช่ก็ฟังหูไว้หูไม่จำเป็นจะต้องเชื่อแล้วแบบ ไม่อยากให้เอาไป กับไปดำเนินชีวิตอะเออนึกออกปะ อยากให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวไปเท่านั้นแหละ เจ็ดดาบ อืม จี เอ็ม เพชร เก้าไม้ สี่เหรียญ ควีนถือเหรียญเอิ่มห้าดาบ ใช่ไหมอะเราถ้าถามเรานะวันนี้เราก็มองว่ามันไม่ได้ใช่ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ คบกันเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกกันและกันได้เลย เอ่อแต่ว่าอาจจะมีความเจ้าเล่ห์มีการทำอะไรลับหลังหรือมีความเจ้าชู้ มีความ toxic แต่ความ toxic ก็อย่างที่บอกว่าไม่สามารถทำอะไรกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งได้แล้ว เอ่อ ปัญหาของความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นในเรื่องของการไม่ใส่ใจ การไม่สนใจการการแบบ ไม่ไม่ค่อยหวานอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอาจจะทำให้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์เลยทำให้ ก็คนหนึ่งมันต้องการความโรแมนติกแต่อีกคนหนึ่งไม่โรแมนติกเลยแล้วมันจะอยู่กันเป็นคู่ได้ยังไงแต่สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งอะสามารถสร้างครอบครัวเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกได้แต่จะตกอยู่ในสภาวะที่เป็นรูปแบบแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อยู่ต่อก็ไม่ได้มีความสุข แต่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าเสียดาย เพราะรู้สึกว่ามีความผูกพัน กลัวการเปลี่ยนแปลงไม่กล้าเลิก ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มีค่าสำหรับตัวเองอยู่ แล้วถามว่ามีค่าไหมก็มี บางคนน่ะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามีลูกหรือมีอะไรร่วมกัน มันก็เลยไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นถามว่าใช่คู่ไหม มันก็คงจะเป็นคู่ในรูปแบบหนึ่ง แต่ว่า ก็หวานอมขมกลืนมาก โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง ไพ่ใบนี้โดดเด่นในคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ รวมไปถึงคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ เออ ความสัมพันธ์นี้มีใครเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า มันมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า เออ หนึ่งเลยมีคนชอบประหยัด มีคนเป็นระเบียบ เจ้าระเบียบ โดดเด่นในเรื่องการ entertainment ความสุข โดดเด่นในเรื่อง อืม ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างคนต่างโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำ ต่างคนต่างโฟกัสในงานของตัวเอง แต่ก็อยู่กันแบบเข้าใจกัน มีคนที่ทำงานราชการหรือว่ามีความเป็นผู้นำสูง มีอำนาจมีบารมีสูงก็ได้ อืม ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันหรอ หรือว่าก็มีแต่ว่า ภาพที่มันเห็นมันคือต่างคนต่างโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองชอบอะ ขอเช็คลัคนา เอ้ย ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองกับเขาที่เรานึกถึงหน่อยนะคะ เด็กถือเหรียญ เจียมเพชร ถามถึงแม่ของลูกหรือพ่อของลูกหรือเปล่า เซน อืม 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 สิบเหรียญ แล้วก็ไนท์ถือถ้วย เดทถามถึงคนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆที่จบไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการจบสิ่งเก่าๆ แล้วอยากเริ่มต้นใหม่ ถามถึงคนเก่าความสัมพันธ์ที่เก่าๆมันจบไปแล้ว แล้วรอคอยการเริ่มต้นใหม่ หรือ เขากลับมาขอโอกาสค่ะ เริ่มต้นใหม่ก็เลยอยากรู้ว่าเขาใช่คู่เราหรือเปล่า โดดเด่นในคนลัคนาราศีพิจิก คนเกิดวันศุกร์ ลัคนาราศีสิงห์ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เอ่อ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบว่าถ้ามีลูกด้วยกันน่ะ เด็กคนนั้นค่อนข้างที่จะส่งเสริมในเรื่องการเงินของครอบครัวมาก หรือถ้ายังไม่ได้มีลูกด้วยกันก็คาดหวังการมีลูกด้วยกัน แล้วก็รวมไปถึงการที่อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันในเรื่องฐานะในเรื่องการเงินเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้เลย แต่ก็กลมกลืนอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็มันมีคนที่มีอำนาจมีบารมีอยู่นอกบ้าน อยู่กับกลุ่มเพื่อนอยู่กับแก๊งอะ เขาค่อนข้างที่จะมีตำแหน่งมีหน้าที่มีความใหญ่โตไม่ค่อยยอมใคร แต่ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะยอมเรามากๆ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการเจอ บ้านกันและกัน เออ พบปะครอบครัวของกันและกันแล้ว หรือว่าวางแผนว่าจะอยู่ด้วยกันในระยะยาว อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตสร้างครอบครัวด้วยกันอ่ะ อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์คาดหวังในเรื่องดีๆให้กัน ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สามหน่อยนะคะ เอ้ย กองที่สอง พูดผิดเยอะมาก <laughs> เมษ แอล จี บี ที คิว ได้เหมือนกันนะ กรกฎ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดลัคนาราศีตุลบางคู่บางคนอาจจะมีการจดทะเบียนกันแล้วก็ได้ คนเกิดวันพุธ คนที่โดดเด่นในเรื่องการเจรจาเรื่องการสื่อสารได้เหมือนกันนะ หรือว่ามีเอกสารในเรื่องกฎหมายด้วยกันก็ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจ เป็นแฟน feel เพื่อน เป็นคนคุย feel เพื่อน เป็นอะไรที่รู้สึกมั่นคงกับคนนี้ใช่ไหม อ่ะ งั้นขอถามไพ่หน่อยว่าเขาใช่คู่เราไหม นึกถึงหน้าเขานะคะ The Fool The Magician ห้าดาบ สองเหรียญ สิบไม้ ได้สำหรับเป็น The Hermit อันดับแรกนะ มีลัคนาราศีกันเพิ่มมาด้วย และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่สองเลยก็คือ จริงๆคำพูดของหมอดูอ่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต อย่าให้ใครมาตัดสินว่าเขาเป็นคู่หรือไม่ใช่คู่ของเรา แล้วก็คนเราเกิดมามันมีคู่หลายคนนะ ไม่อยากให้ซีเรียส สำหรับคนนี้ถามว่าใช่คู่ของตัวเราเองไหม ลองคิดดูดีๆกับสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะ พิจารณาดูดีๆ ทำไมถึงต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเอง ทำไมถึงต่างคนต่างมีความสุขในพื้นที่ตัวเอง ไม่ค่อยหวือหวาหรือไม่ค่อยสุงสิง ทำไมเราจะต้องคอยภาวนาขอให้ความรักครั้งนี้เป็นรักที่ดีตลอดเวลา ทำไมมันเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้ ทำไมมันเป็นความสัมพันธ์ที่คอยวิ่งตามหรือไม่สามารถตีกรอบหรือควบคุมอะไรเขาได้ขนาดนั้นเลย ทั้งๆที่ใจเราอะคาดหวังให้เขาอะยอมตลอด แต่ณวันนี้มันควบคุมเขาไม่ได้หรือเปล่า เขารักอิสระเกินกว่าที่จะอยู่กับเราไหม หรือเขาไม่รู้ขอบเขตของตัวเองสำหรับความสัมพันธ์นี้ แล้วมันจะเป็นคู่กันได้ยังไง จริงๆความสัมพันธ์นี้อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลนะ มากกว่า emotional มีการส่งเสริมกันในเรื่องการงาน มีเน้นในเรื่องการพูดคุยกันที่เข้าใจกันได้ดี แต่เมื่อไหร่ที่มันมีปากเสียงกัน มันมีคนไม่ยอมกันทุกที และมันดันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเราเองพยายามประคับประคองให้มันไปต่อ แต่มันเป็นการพยายามประคับประคองอยู่ห่างๆ และอะไรที่จะต้องพยายามอันนั้นมันจะใช่ของของเราจริงไหม ฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะต่างคนต่างทำงานจนไม่มีเวลาให้กันหรือมีเรื่องเข้ามาจนไม่ได้สานสัมพันธ์หรือได้หวานกัน แล้วก็ทำให้ตัวเราเองคิดเยอะคิดมากแบกเรื่องเครียดกับความสัมพันธ์นี้หนักมากอยู่คนเดียว ฉะนั้นก็ย้อนถามกลับไปอีกทีว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดอะมันใช่ความรักที่ดีจริงหรอ และถ้ามันไม่ใช่ความรักที่ดีมันจะเป็นคู่กันได้จริงหรอ เออ อันนี้ลองคิดดูเนาะ ถ้าให้เราตอบอะ เออ กองที่สองเราก็รู้สึกว่ายัง ยังก่อน สำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่สามไพ่ใบนี้นะคะ โดดเด่นในคนที่เกิดวันอาทิตย์วัน เอิ่ม วันจันทร์ มีคู่สองคนหรือเปล่า เวลามีความรักมักจะมีคนเข้ามาพร้อมกันสองคน แต่เวลาไปก็ไปพร้อมกันสองคน ตัวเราเองเป็นคนที่ดูดี รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ เข้าสังคมเป็น และเข้าสังคมเก่ง มีความคิดสร้างสรรค์ คนเกิดราศีกุมภ์ปะ หรือมีความคิดที่แปลกแหวกแนวนักวิทยาศาสตร์ เน้นในเรื่องการทดลอง อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากความรัก แต่ว่าเป็นการทดลองอยู่ด้วยกัน ทดลองคบกัน ทดลองเรียนรู้กันไป รู้สึกว่าเหมาะสมหรือว่าเข้ากันได้ดี จนสามารถพัฒนาไปเป็นคู่ในอนาคตก็ได้ ก็ได้นะ อืม เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามกับเขาที่กองที่สามนึกถึงหน่อยนะคะ High Priestess แปดไม้ หก แปดเหรียญ หกไม้ หนึ่งไม้ อัศวินถือไม้โดดเด่นในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรลัคนาราศีมีนกรกฎเลขหกเลขหนึ่ง อืม <laughs> คุณเกิดวันจันทร์ได้นะ กองที่สาม ทำไมเรามีความรู้สึกว่า พอมาถามว่าเขาใช่คู่ของเราไหม เราเป็นคู่กันไหม เป็นเพราะว่ากองที่สามเองก็ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน บางคู่บางคนสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเป็นคนในความลับ เป็นความสัมพันธ์ลับๆ เป็นอะไรที่ไม่ถูกเปิดเผย เป็นอะไรที่รู้กันอยู่สองคน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอ มีการพูดคุย มีการเข้าหากันเป็นประจำ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปจนถึงการคอมมิตเมนต์ อยากให้มันก้าวหน้า อยากให้มันเป็นอะไรที่แบบ ได้ดั่งใจได้อย่างที่หวังอะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเจอกันจากเรื่องการงาน การเข้าสังคม การทำกิจกรรมร่วมกันได้ กองที่สามเนี่ยต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา และพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา ก่อนหน้านี้รอคอยให้มันพัฒนา เออ มันเต็มไปด้วยการแบบอยากพัฒนา พัฒนาสิ พัฒนาสักที ได้คบสักทีสิ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สามกับเขาที่เรานึกถึงหน่อยนะ สิงห์ กรกฎ คนเกิดวันพุธค่ะ อืม ลัคนาราศีธนู แล้วก็ตุล นึกถึงหน้าเขากับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาที่เรานึกถึงใช่เนื้อคู่เราไหม ใช่คู่เราไหม อืม แล้วปัจจุบันอะที่มาดูคลิปอะความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะนิ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ แต่วันนี้มันนิ่งมากๆจนเรารู้สึกสับสนลังเลว่าจะยังไงดี อ้อ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สาม ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนในความลับหรืออะไรที่ไม่ถูกเปิดเผย ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันมีคนที่อยู่ติดบ้านมากๆ ส่วนอีกคนนึงชอบไปเที่ยว และอันเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่เข้ากันไม่ได้ อ่ะ ขอเช็คหน่อยว่ากองที่สามกับคนที่กองที่สามนึกถึงใช่คู่กันไหม อืม Justice เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วย The Emperor หนึ่งดาบ อืม ถ้าสำหรับเป็น The World ถ้าถามเรานะ เราคิดว่าใช่ แต่มันจะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถได้สมหวังในทุกประเภททุกประการที่ต้องการ แต่อันเนี้ยดอกจันไว้ว่าในกรณีที่เขาไม่ได้มีเจ้าของมาแล้วนะ หรือเขาไม่ได้มีครอบครัวอยู่ ต้องเป็นคนที่โสดและก็มีความสัมพันธ์กับเราคนเดียวเท่านั้นนะ เพราะถ้าเขาไม่โสดเขาก็ยังเลือกครอบครัวเขาอยู่ แล้วเขาก็ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับตัวเราเองได้ แถมนอกจากจะไม่ใช่คู่กันแล้ว ตัวเราเองยังเสี่ยงที่จะต้องโดนข้อหาหรือโดนอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วยก็ได้อะ ถ้าเขาโสดเราโสด หรือถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วนะปัจจุบันอะถามว่าใช่คู่กันไหม มันจะเป็นในรูปแบบที่สามารถคอมมิตกันได้ เป็นคู่ในรูปแบบที่อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแต่ แต่ แต่ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ประเภทที่ว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตตัวเอง เธอดูแลตัวเองได้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามอะไปไกลสุดได้เลยนะ ถึงขั้นการจดทะเบียนสมรสหรือการจดทะเบียนด้วยกัน แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะใช้สมอง ใช้ความเหมาะสม ใช้ความถูกต้องมากกว่าหัวใจ เอ่อ ก็นั่นแหละ อยู่มีแฟนก็เหมือนไม่มี แล้วก็มันมีคนขี้เบื่อ มันมีคนมีช้อย มีตัวเลือกเยอะ มีเสน่ห์เยอะ อืม ความสัมพันธ์นี้ไปได้หลายทิศทางหลายรูปแบบนะ แล้วก็ตัวเขาเองอะ ถ้าอยู่กับเขาอะ ต่อให้เขาไม่มีเวลาให้ หรือต่อให้เขาทำหน้าที่แฟนไม่ดีอะ แต่ในเรื่องการดูแลการรับผิดชอบเขาสามารถดูแลเราเองได้ดีมากๆ ความสัมพันธ์นี้จะสมหวังได้มีอุปสรรคเยอะมาก มันเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันได้แต่อุปสรรคเยอะ โดยเฉพาะอุปสรรคเรื่องปากเรื่องคำพูด อื้อหือ แซ่บเลยแหละอะสำหรับคนที่เลือกกองที่ สาม ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ